สวัสดีครับอ่า เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เรามาตรวจท้องงัวหลังบ้านนะครับอ่างัวตัวนี้ อยู่กับผมมาปีหนึ่ง ท้องว่างเกือบสองปีนะครับเรามาเบิ่งกันว่าที่มันเงียบๆไปเนี่ยมันท้องหรือบ่นะครับ ซึ่งเจ้าของเพิ่นมาฝากทำท้องนะครับอ่ามาลุ้นกันว่าจะท้องหรือไม่ อ่าสิดีใจนำเพิ่นบ่อยู่นำกันปีหนึ่งครับ อ่าเขาว่าเป็นหมันเป็นหมันนะครับ เขาว่างัวตัวนี้เป็นหมัน อ่าจักหมันแนวใดผมก็บ่ฮู้คือกันนะ อ่า ลองเบิ่งว่ามันสิประสบผลสำเร็จบ่นะครับ อ่าเราตรวจท้องด้วยเครื่องอัลตร้าซาวด์นะครับ อ่าตอนนี้ อายุครรภ์ก็จะอยู่ที่ อ่าสี่สิบสามมื้อนะครับคันแม่นท้องก็จะอายุท้องที่สี่สิบสามมื้อ นะครับอ่าเรามาเบิ่งว่าหน้าตาตัวอ่อนมันเป็นแนวใดคันมันท้อง อ่าโอเค อ่ามีโพรงดำๆนะครับอ่านี่เรียกโพรงมดลูกสีดำ อ่ามันเป็นโพรงมดลูกสีดำนี่คือโพรงสะอาดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหาตัวอ่อนให้เบิ่ง นะครับ สีดำ โอ้ต้องดีใจนำเพิ่นแล้วล่ะครับอันนี้ท้องแน่นอน ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวหาตัวอ่อนแป๊บหนึ่ง หาตัวอ่อน อายุสี่สิบกว่าวันอ่านี่เห็นแล้วครับตัวอ่อน อ่านี่นะครับเป็นตัวอ่อนงัว อันนี้เป็นหัวใจนะครับอ่า ตรงนี้เป็นหัวใจนะครับเต้นดุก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 อยู่นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะได้นำแจ้งเจ้าของเพิ่นต่อไปนะครับอ่านี่คือตัวอ่อนนะครับนี่ ตัวอ่อน เดี๋ยวหามุมที่ชัดอีกเทื่อนึงนะครับ ข้อดีของการตรวจท้องแบบซาวนะครับคือเราสามารถที่จะตรวจท้อง อายุ ครรภ์ที่อ่อนๆได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับเห็นตัวอ่อนจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวบ่ชัดนะครับเดี๋ยวมัน